สวัสดีครับผม อยู่ผม ZEEIce9LIFE นะครับผม คลิปนี้ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรดี สวัสดีผมในอีก เอาไว้ดูตอนโตแล้วกัน ในอีก5ปีข้างหน้าครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอนาคตผมจะเป็นยังไง ที่ผมออกมาทำคลิปนี้ก็คือแบบว่า ผมก็ไม่รู้นะว่าอนาคตตัวเองจะเป็นยังไงเหมือนกัน เพราะว่า ก็คือแบบว่า ผมก็อยาก ทำ YouTube แล้วก็ ลงคลิปไปเรื่อยๆ ผมรู้สึกตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมมีไฟ แต่ว่าแค่ ขาดคน support ประมาณนั้น แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมทุกคน มัน เดี๋ยวนะมืดจัง มันอาจจะมืดหน่อยครับ มืดมากเลย ไม่มืดหน่อยละ <laughs> ตอนนี้เวลา 6:05 ครับผม เดี๋ยว มืดหมดแล้ว ก็คือ หวังว่าสักวันหนึ่งผมจะประสบความสำเร็จได้ แบบว่าเลี้ยงดูตัวเองได้ เลี้ยงดูครอบครัวได้ หวังว่าทุกคนจะรู้จักผมนะ <laughs> ผมก็พูดไปเรื่อย ผมไม่รู้พูดอะไรดี ผมก็เป็น ถ้าพูดเรื่องชีวิตเหรอ ถ้าพูดเรื่องชีวิตอะนะ ผมก็เป็นคนมีเพื่อนน้อยมาก มีอยู่ 2-3 คนอะ ก็ตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปผมก็จะ เริ่ม ทำคลิป น่าจะเป็นคลิปพวกคลิปเกมอะไรประมาณนั้น เกมทำเกมทำทั่วไปผม ทำแบบในมือถืออะไรประมาณนั้นอะ แบบว่า ผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ ขอโทษด้วยที่แบบอาจจะพูด มั่วไปบ้าง พูดไม่รู้เรื่องบ้างนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกของผมจริงๆ ก็คือ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ ก็ <laughs> สวัสดีนะครับ <laughs> พูดมั่วเยอะ พูดอะไรกูเนี่ย ใช่ ผมลืมบอกอายุไปเลย ตอนนี้ผมอายุ 18 ปี เดี๋ยวนะไม่มืดจังเลย ไม่มีไฟครับผม โทษทีครับ ตอนนี้ผมอายุ 18 ปีนี่อีก5ปีข้างหน้า อีก5ปีข้างหน้าก็คือประมาณ 23 ปี ผมอายุ 23 ใช่ไหม ถ้าผมนับไม่ผิดนะ อายุ 23 ที่ผม อัดคลิปนี้ก็เพราะว่า ผมอยากเก็บไว้ดูในอนาคต ไว้กลับมาดูตัวเอง แล้วก็ ไม่รู้สิ ไม่รู้พูดยังไงดีนะ ที่ผ่านมาผมประสบ ปัญหากับชีวิตมากมาย ผมเรียนไม่จบ ผมเรียนแค่ปี2แล้วก็ ไม่จบ อาจจะติดเพื่อนหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นไปได้ แต่ว่า ถ้าถามว่าเรียนเก่งไหมก็ไม่เรียนไม่เก่งเลย ไม่มีความรู้เรื่อง การเรียนเลย แบบว่าไม่เคยแต่ไม่ค่อยได้ตั้งใจเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นแบบพวกภาค ปฏิบัติอะผม ถือว่าผม ทำได้นะ ทำได้เลย ใช่ ความฝันของผม ตั้งแต่เด็กเลยนะ ตั้งแต่เด็กๆเลยอะ ผมมีความฝันว่าผม อยากเป็น ยูทูบเบอร์ จริงๆ แบบอยาก cast เกม อยากนั่ง cast เกมอะไรประมาณนั้นอะ ทุกคนเข้าใจปะ แบบว่า ผมอยากพูดนะ อยากพูดอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่า มันอยู่ในใจ แบบว่ามันไม่สามารถพูดได้อะ ผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง ไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจความรู้สึกของผมหรือเปล่านะ ผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ขอ เก็บไว้ดูในตัวเองอีก5ปีข้างหน้า ว่าผมจะเป็นยังไง ว่าผมจะทำมันได้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สุดท้ายนี้ ผมก็อยากจะขอบคุณทุกคน ไม่ว่าใครก็ตาม ถ้ามีคนมาดูนะ ผมไม่รู้คลิปนี้จะมีคนดูหรือเปล่า ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดู แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่อยู่มาถึง หมายถึงว่า ถึงตอนเนี้ย แล้ว เจอกัน ในอีก5ปี ข้างหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ